ร้านติ๊กมะพร้าวแก้ว มีมะพร้าวแก้วเกรด A นิ่มๆนะคะ ชิ้นใหญ่เนื้อหนานุ่มนะคะ อร่อยค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Big Map Review อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเมืองเชียงคาน จังหวัดเลยกันสักหน่อยครับ ว่าด้วยเรื่องของมะพร้าวแก้ว สูตรเด็ดต้นตำรับ รวมไปถึงขั้นตอนการทำมะพร้าวแก้ว จากประสบการณ์ที่มากกว่า 31 ปี เจ้าเด็ดเจ้าดังขึ้นชื่อในเมืองของเชียงคาน ลูกค้านักท่องเที่ยว ติดอกติดใจ ขายกันไม่พักเลยทีเดียวครับ เชิญพบกับติ๊กมะพร้าวแก้ว เมืองเชียงคานได้เลยจ้า
สวัสดีค่ะ ร้านติ๊กมะพร้าวแก้วนะคะ อยู่ที่อำเภอเชียงคานนะคะ จังหวัดเลยค่ะ ร้านติ๊กมะพร้าวแก้วตั้งอยู่ที่หมู่บ้านน้อยนะคะ ทางเข้าแก่งคุดคูอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะ ร้านติ๊กมะพร้าวแก้ว มีมะพร้าวแก้วเกรด A นิ่มๆนะคะนำเสนอ ตัวนี้ค่ะจะอร่อยมากเลย มะพร้าวแก้วที่เกรด A นิ่มๆนะคะ ชิ้นใหญ่เนื้อหนานุ่มนะคะ อร่อยค่ะ จะมีกล้วยด้วยนะคะ เป็นกล้วยเบรกแตก อันนี้ถ้าใครทานแล้วคือหยุดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีกล้วยหักมุกที่ฉับเค็มกรอบหอมยุ่ยนะคะ อร่อยค่ะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นมะพร้าวอ่อนธรรมดา ตัวนี้อันนี้จะเคี้ยวมันกรุบๆนิดนึงนะคะ เป็นอ่อนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่สู้ A อันนี้ก็จะเป็นตัวมะพร้าวแก้วแบบเส้นเล็ก อันนี้ก็อร่อยนะคะ สีสันของฮิวบอย อันนี้จะเคี้ยวมันค่ะกรอบๆหอมค่ะ อร่อยค่ะ มีมะขามครก3รสด้วยนะคะทำเองกับมือเลยนะคะ แล้วก็มีสวนด้วยนะคะสวนมะขามเป็นของตัวเองด้วยนะคะ ส่วนมะพร้าวแก้วเกรด A เราก็จะมีแนะนำนะคะว่าแพ็กเกจอันนี้คือตัวครึ่งกิโลนะคะ เป็นหน้าตาลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ลักษณะถุงจะแบบนี้นะคะ ครึ่งกิโลตัวนี้นะคะ อันนี้คือรองลงมาห่อละ100 บาทสำหรับที่ฝากไม่ต้องหนักตังแค่100 บาทก็ฝากได้นะคะ ร้านติ๊กมะพร้าวแก้วของเรานะคะ ตั้งมา 31 ปีแล้วค่ะ ที่เปิดขายมาไม่มีวันหยุดเลยนะคะ ขายดีค่ะ แล้วก็มะพร้าวแก้วมีขั้นตอนวิธีทำนะคะ เราได้ลูกมะพร้าวมา อันนี้จะเป็นมะพร้าวอ่อนน้ำตึงนะคะ ที่เราใช้ เพราะว่าเราต้องคั้นมะพร้าวที่นุ่มมะพร้าวอ่อนอ่อนที่สุดเริ่มขึ้นเนื้อเลยนะคะนำมาผ่าครึ่ง แล้วก็มีมีดขวานออกจากกะลา มาปอกเปลือกแดงออกนะคะ ปอกเปลือกแดงเสร็จก็นำมาสไลด์ให้เป็นชิ้นหน้าตาลักษณะอย่างนี้นะคะ มาสไลด์ชิ้นให้หนาบางเท่ากัน แล้วก็นำไปล้างค่ะล้างให้สะอาด 2-3 น้ำนำมาขึ้นกระทะพร้อมน้ำตาล น้ำตาลนี้ก็คือมีสัดส่วนนะคะ น้ำตาล 3 กิโลมะพร้าว 7 กิโลต่อ 1 กระทะนะคะ อยู่ในกระทะอย่างเงี้ยค่ะ ใช้เวลาต้มเชื่อมเคี่ยว จนแห้งเงี้ยค่ะ อยู่ที่ 3 ชั่วโมงนะคะนำที่ 3 ชั่วโมงเสร็จก็นำมาผึ่งเย็น แล้วก็ปั่นเกล็ดน้ำตาลออก แล้วก็ความหวานของน้ำตาลจะไม่มีเกาะเม็ดทรายของเกล็ดน้ำตาลมันจะไม่มีเกาะนะคะนี่ค่ะ ความหอมความอร่อย มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ต้องใส่ใจทุกเม็ดด้วยนะคะ ก็สนใจนะคะ สอบถามที่เบอร์ 082-107-1349 นะคะ โทรติดต่อสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวส่งทั่วไทยให้เลยจ้า เพจ Facebook ของร้านติ๊กมะพร้าวแก้วนะคะ ต้นตำรับ 30 ปีนะคะ ขอเชิญนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มาเที่ยวเมืองเชียงคานของเราเมืองโบราณของเรา แล้วก็มาเที่ยวที่แก่งคุดคูนะคะ ก็ขอเชิญแวะที่ร้านติ๊กมะพร้าวแก้วนะคะ ต้นตำรับ 30 ปี มีสินค้ามีขนม มีมะพร้าวแก้วแผ่นอ่อน มีของฝากหลายอย่างที่ให้เลือกนะคะ ก็นำไปเป็นของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยนะคะ ร้านเราก็มีเข้าร่วมโครงการด้วยนะคะ เราเที่ยวด้วยกัน ก็มีบริการให้ลูกค้านะคะ ถ้าใครมาไม่ถูกนะคะ พิมพ์คำว่าติ๊กมะพร้าวแก้วนะคะ แล้วก็ใน Google เขาก็จะพามาเลยค่ะ เจอร้านแน่นอนค่ะ พบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรีวิวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
บิ๊กแมพรีวิว